Haval H6 อดีต SUV ที่มีการขายสูงสุดในเมืองจีน และเป็นโมเดลแรกๆของ Great Wall Motor ที่ทำการบุกตลาดในเมืองไทย ล่าสุดมีการปรับโฉม Minor Change ครั้งใหญ่ เปลี่ยนใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ให้เป็นไปตามเทรนด์ยุคใหม่ของรถยนต์สัญชาติจีน ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานปักกิ่งออโต้โชว์ 2024 รอลุ้นว่าจะเปิดตัวในตลาดเมืองไทยหรือไม่ Haval H6 ปรับโฉม Big Minor Change ในจีน แน่นอนว่ายังใช้ตัวถังเดิมอยู่นะครับ แต่ดีไซน์ถูกปรับเปลี่ยนให้ต่างไปจากเดิม สำหรับจุดเด่นจะเริ่มมาตั้งแต่ด้านหน้ารถ กับกระจังหน้าขนาดใหญ่มากขึ้น พร้อมตกแต่งลักษณะโครเมียมรมดำ ไฟหน้าใกล้เคียงของเดิมนะครับ แต่จะเพิ่มติ่งด้านล่างตามเทรนด์รถจีนสมัยใหม่ หากมองรวมกันทั้งโคมจะเป็นเลข 7 ตัวถังด้านข้างแทบไม่ต่างไปจากเดิม เว้นแต่ด้านท้ายดีไซน์ใหม่หมด โดยเฉพาะโคมไฟท้ายทรงใหม่แบบ LED ทั้งหมดส่งผลให้ตัวรถในภาพรวมนั้นมีความสดใหม่และน่าใช้มากขึ้น สำหรับภายในห้องโดยสารถูกปรับเปลี่ยนใหม่หลายจุด โดดเด่นกับพวงมาลัยทรงใหม่ใกล้เคียงกับ Ora 07 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้ว คอนโซลกลางปรับดีไซน์ใหม่ เป็นที่วางแก้วและแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ซึ่งคันเกียร์จะเป็นก้านบริเวณคอพวงมาลัย และภายในจะใช้โทนสีสว่าง พร้อมโทนสีดำให้เลือกอีกด้วยสำหรับสเปคในเวอร์ชันจีน จะมีขุมพลังเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบ คือตัวแรงกับเบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ปรับกำลังแรงม้าจาก 211 ตัว เพิ่มเป็น 231 แรงม้า ให้ความประหยัด 12.3 กิโลเมตรต่อลิตร และเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งมาพร้อมกำลังสูงสุด 177 แรงม้า ทั้งหมดจะได้ใช้เกียร์อัตโนมัติ DCT 7 สปีด มิติตัวรถมีความยาว 4.7 เมตร กว้าง 1.88 เมตร สูง 1.73 เมตร และฐานล้อ 2.73 เมตร แตกต่างจากเดิมคือตัวรถมีความยาวเพิ่มขึ้น 5 เซนติเมตร ทางด้านข้อมูลเพิ่มเติมต้องรอการเปิดตัวนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในงานปักกิ่งออโต้โชว์ปลายเดือนเมษายนนี้ และแม้ว่า Haval H6 จะไม่ได้เป็น SUV ที่มีการขายสูงสุดในจีนเหมือนแต่ก่อน แต่ยังเป็น SUV ของค่ายที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ส่วนเมืองไทยต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้ใช้รุ่นล่าสุดนี้ในช่วงใด